สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำๆนะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำเมนู ปูนาผัดซอสเม็กซิกันนะครับ แบบอีสานบวก ทั้งยุโรปนะครับ เมนู นี่นะครับ ปูนานะครับ ปูปูนาครับเขาสิผัดแบบสไตล์เม็กซิกันนะครับ อันดับแรกใส่น้ำมันก่อน นี่ เป็นเมนูที่ คิดเองนะครับ แบบ กระทันหันนะครับ บ่ได้เตรียมตัวมาก่อน เพราะว่าปูนามากระทันหันเองครับนี่ แกะกระดองเรียบร้อย แบบมันนะครับ สังเกตเบิ่งมันเหลืองครับ นี่ ใส่เครื่องนะครับ กระเทียมพริกสด แล้วก็ พอเครื่องหอมจักหน่อยครับ เครื่องหอมแล้วใส่ปูลงไปเลยครับ ผัดให้มันสุกครับ ปูนาด้วยตัวนี้เป็นปูนา ตัวนี้เป็นซอสของเม็กซิกันนะครับ นี่ เม็กซิกัน สไตล์เม็กซิกันนะครับ บีบลงไปครับ บีบลงไปเลยนะครับ ผมจะผัดสไตล์แบบนี้ครับ แบบ อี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 สานบวก ฝรั่งนิดหน่อย แซ่บได้ป่ะ อ่า ตัวนี้เป็น สไตล์ผสมผสานนะครับ
นั่งนั่ง นั่งเครื่องปรุง
ปรุงน้ำมันหอยนิดหน่อยครับ
นะมีน้ำนิดหน่อย ที่ที่เห็น เห็น
น้ำจักหน่อยบอกเอาก่อน ใส่น้ำจักหน่อยครับ จวด
ต่อไปอย่างนี้เด้อคันใดไปเลยเอาไปโหลดม่วนนั่นจังว่ากัน
หอมซอสเม็กซิกันเนี่ยครับพี่น้อง
ก็ข้อได้ใส่หน่อยหนึ่งก็ข้อได้
ตัวนี้เป็นปูนา
มันบอกว่าหมอ
ผัดซอสเม็กซิกันนะครับสูตรสไตล์แบบเชฟกระทะเหล็กคิดเองนะครับเมื่อสักครู่เมนู
เอามา
ปีลงไปอีกครับจักหน่อย
โอ้ยซื้อหรอก ซื้อ อยู่
โคน
บอกว่า ขอขอเรามา เราต้องซื้อม่วนมันกันอยู่แล้วกินมากินก็ต้องกันไหน
มันมีขายในท้องตลาดครับ เฮ็ดกินเอง เพิ่นว่าให้มีน้ำจักหน่อยเขาก็เลี้ยงไฟขึ้นครับจักหน่อย ลวกเผาไหม้ให้มัน
สองอัน
น้ำลดครับน้ำบกจักหน่อย
เฮ้ยไม่แง่บ่มีบ่เนี่ย
เอออันละร้อยห้าสิบสองอัน
เป็นกะลีหน่อยบ่
สองอันสามร้อยแปดเออ อันละสองร้อยก็มี
ปลาหน่อยบ่ออกไปเลยปลาใหญ่ก็ได้
โรยเกลือจักหน่อยครับ ตอนนี้เป็นเมเมนูไทยบวกสไตล์ฝรั่งนะครับ
แล้วมีงา
ข้างล่างเพื่อนผู้ใด
ผสมผสานกันครับ
เงินนายง
น่ายุ่ง
นี่ก็เริ่มแห้งแล้วครับน้ำจักหน่อยลดไฟลง เพื่อปรุงรสครับอันนี้ปรุงรสปรุงรสซิมได้บัดนี้ ซิมจักหน่อยครับซิมจักหน่อย
ก็ยัง
เดี๋ยวไปส่งหนองเก
เออ
ไปอยู่
มันไหลออกหันพายุลงมามันไหลออกหลายเทื่อแล้วกุ้งออกเบิดจงให้ใส่กุ้งบ่ได้สิ
หอมซอสเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่ได้ยิน
สุดยอด
วันนี้นี่ก็ไปกัน
ซอสปรุงรสนิดหน่อย
ไปแตะวันหน่อย
แล้วพระ
แล้วบอกว่ามันก็ยังคือเราเดี๋ยว
ตาน้ำแห้งก็
แล้วก็
มันมาเกี่ยว
นะมันไหล
โรยด้วยใบมะกรูดนะครับนี่เป็นสไตล์เม็กซิกันผสมอีสานบ้านเฮา
มันมา ปล่อยนี้เบิด เจอพวกไปใส่
นี่เสร็จแล้วครับ
นี่ก็ไม่เห็นบ่วันก็ไปใส่
ปิดไฟเลยครับทุกท่าน
แหวน
ตัวนี้เป็นเมนูปูนาของเรานะครับอีปูนาของเราบ้านเฮาเอิ้น
เออเดี๋ยวนี้มันมันบ่แห้ง
แซ่บครับแบบนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นบ่ มันเป็นส่งมัน
สองสองอันร้อย
โอ้ยหอมแห้งพี่น้องเอ้ย
มันเป็นส่ง มันเป็นส่งไหน
จวดจ้าดแห้ง เฮ็ดกินนะครับเด้อผู้ใดได้ปูนามาเฮ็ดกินแนวนี้ครับ
มีงาเลย
สไตล์ฝรั่งบวก
มีงา
อีสานบ้านเฮา
ตัวนี้เป็นเป็นตัว
ท่านไปถามเราว่าจังไหนเอาไปถามสิว่าจังไหน
สุดยอด เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ตักใส่จานครับวันนี้ อุ้ยแซ่บแห้งเลย
แค่ที่เป็นตรงที่มีมีงา
โอ้สื่อแพร่เป็นตรงที่ไม่งานเนี่ย
ตักใส่จานครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบเป็นบ่ร้อยห้าสิบ
ตรงว่าจะ
แซ่บครับไผได้ปูนาขางบ้านนะครับ
ตัวยาวนี่
บ้านเนี่ยนะเขาก็ไปเก็บไว้ก็บ่ตายบ่พัง
ตัก มาผัดแนวๆนี่ครับซอสเม็กซิกัน
โอ้จะไปซื้อไว้ก่อน
ผสมอีสานบ้านเฮา
รัดปลาเฮา
ใส่น้ำหน้า
ภัตตาคารกับบ่มีครับเมนูนี้เพราะว่าเฮาคิดเองครับ
ไหนมีฟองขาดบ่เอาไป
เขาไม่เขาไม่พายุแห้งบ่
โพน
ปล่อยปล่อยนี่ปล่อยหน้า
เฮาไปขายน้ำร้านอาหารนี่ครับ
ไหนฟองขาดบ่เฮาไปตั้ง
บ่ต่ำกว่าหกสิบบาทครับจานนี้
ครับผล
ปูนาผัดซอสเม็กซิกันนะครับบวกสไตล์อีสาน
เอาหน่อยไป
ของเฮา
เขาหันเบิด
เพราะว่าเพราะว่ามันต้องปล่อยน่ะเขาอยู่เขาอยู่
แซ่บ ตัวนี้เป็นสูตรคิดค้นเองครับสูตรคิดค้นเองนะครับ
เนี่ยตัวนี้
เมนูนี้ สูตรคิดค้นเองนะครับ อีปูนาครับอีปูนาบ้านเฮาผัดซอสเม็กซิกัน
สองอัน
ก็คือ นี่ครับเป็นซอส เม็กซิกัน
สามร้อย
ได้ทุกอย่างนะครับซอสนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเมนูของเราถนัด
คนขายมันไหนอยู่เดียวอันละสามสิบ
ตักใส่ครับ ตักใส่ตักใส่
ใหญ่บ่ พอดี
โอ้ซอสซอสซอสแซ่บให้ครับ
แต่ว่ากล้องตั้ม
เมนูนี้คันเอาไปขึ้นแบบภัตตาคารโรงแรมน่าจะได้อยู่ครับขายดีอยู่ คิดว่าเด้ เพราะว่าจากการชิมแล้วมันจะเป็น
มา
สไตล์ฝรั่งบวกอีสานบ้านเฮานะครับนี่ แซ่บ
ตีสามมันก็
หน้ามัน
อันโยกแค่ตีไหม
มาครับทุกท่านแค่นี้นะครับเด้อ
เป็น ก็ใหม่ตัวนึงใช่นี่